วันนี้นะคะ
เออ
เหี้ย
จะมาประจานคนนึงนะคะ คือ
นำขบวนเลย
เขาไม่ได้ทำอะไรให้เรานะ แต่ เรา บอกให้ เขา เราถามว่าแลก แอล พี เอส กันไหม เขาบอกว่าได้ค่ะ และเราก็ส่งรูป แอล พี เอส ไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าแป๊บ แล้วเขาก็ออกจากไลน์ไปเฉยๆเลย
แม่ป้าบอกกับแม่แม่
โดยไม่มีความหมาย ท่านผู้ชมงงไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
ไม่อยากให้
ไปเปิดดีก็แค่นี้เองไปให้เขา
ใครก็ได้นะคะช่วยตอบคำถามเลยนะ แอล พี เอส Nick ถ้าใครรู้จัก I N K L P S I N K T V หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันมี I N D I N K ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกันแชร์ไปนะคะ ช่องนั้นอะไม่รู้เป็นอะไรเขาให้ ไอ ดี เรา และอยู่ดีๆเขาก็เอามาออกโดยไม่กล่าวอะไรเลยบอกแค่ว่าแป๊บ พอบอกแค่นี้ก็ออกไปเลยนะคะ ก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันประจานหน่อยนะคะ เรามีอีกคนนึงค่ะ คนที่ด่าพี่ชิคกี้พายก็เลิกด่าซะนะคะ แบบจะบอกว่าพี่ชิคกี้พายเขาโตกว่าแล้ว พี่ชิคกี้พายเขาหน้าตาสวยดีนะคะ ผอมก็ผอม อย่าไปด่าพี่เขาว่าอ้วนนะคะ พี่เขาหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe เรา และอย่าลืมไปกดไลค์ติดตามช่องอื่นๆที่เราชอบนะคะ มีพี่แป้งซีบิง อ่า ช่อง แอล พี เอส มา มีเดโพนี่รีวิวนะคะ แอล พี เอส Nick ที วี นี่เราประจานอยู่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ อย่าลืมไปดูช่อง แอล พี เอส Immy ที วี ด้วยนะคะ จากพี่เมนนี่นะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
มดกัดใคร
บ๊ายบาย ประจานด้วยนะ